จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีครัวเรือนตกเกณฑ์ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปท.มากที่สุดของประเทศไทยคือจำนวน 13,925 ครัวเรือน จึงได้ประกาศการแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นวาระแห่งจังหวัดโดยได้บูรณาการทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันขับเคลื่อนวาระแห่งจังหวัดให้บรรลุเป้าหมายพ้นขีดความยากจนและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยได้สนับสนุนงบประมาณอีกจำนวน 5 ล้านบาทเพื่อขยายผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานตามกระบวนงานสามารถจำแนกครัวเรือนได้ดังนี้ ครัวเรือนที่พ้นเกณฑ์ความยากจนจำนวน 7,161 ครัวเรือน ครัวเรือนที่สามารถพัฒนาได้จำนวน 6,762 ครัวเรือน ครัวเรือนที่ควรให้การสงเคราะห์จำนวน 562 ครัวเรือน จำแนกตามความต้องการอาชีพดังนี้ อาชีพปลูกพืชจำนวน 1,149 ครัวเรือน อาชีพเลี้ยงสัตว์จำนวน 4,121 ครัวเรือน อาชีพประมงจำนวน 136 ครัวเรือน วัสดุอุปกรณ์การเกษตร 454 ครัวเรือน อาชีพค้าขาย 63 ครัวเรือน อาชีพด้านศิลปะหัตถกรรม 160 ครัวเรือน อาชีพอื่นๆ 35 ครัวเรือน ในการดำเนินงานทั้ง 4 กระบวนงาน ถึงแม้ว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีข้อจำกัดเรื่องเส้นทางคมนาคมที่ยากลำบากอยู่ห่างไกลกัน การศึกษาของประชาชนโดยเฉลี่ยค่อนข้างต่ำ สภาพพื้นที่เป็นภูเขาสูงถึง 90% ของพื้นที่ โอกาสทางเลือกประกอบอาชีพค่อนข้างมีน้อย แต่ด้วยการบูรณาการการทำงานของทีมงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกระดับที่ร่วมกันขับเคลื่อนวาระของจังหวัดทำให้สามารถร่วมกันฟันฝ่าข้อจำกัดต่างๆได้ ข้อมูลจากสมุดบันทึกการแก้ไขปัญหาความยากจนรายครัวเรือน Family Folder มาวิเคราะห์หาความต้องการที่แท้จริงและสามารถทำได้จริงพร้อมกับนำข้อมูลบรรจุไว้ในแผนชุมชนและมอบข้อมูลความต้องการอาชีพให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อหาทางสนับสนุนเช่นอาชีพการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเกษตรจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดประมงจังหวัดเป็นต้น อาชีพค้าขายโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอาชีพด้านศิลปหัตถกรรมโดยอุตสาหกรรมจังหวัดอาชีพด้านช่างโดยศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอาชีพอื่นๆโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสำหรับครัวเรือนที่ต้องให้การสงเคราะห์มอบให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจากการดำเนินงานที่ผ่านมามีครัวเรือนยากจนเป้าหมายและทีมปฏิบัติงานแก้จนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความรู้สึกต่อโครงการดังนี้
พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นของมันเองมันก็ตั้งแต่น้อยๆขึ้นไปก็เติบใหญ่คนเดียวของมันครับ ต้องเขาแต่ว่าเขาต้องรู้จักว่าต้นทุนอยู่ที่ไหนกำไรอยู่ที่ไหนเขาก็เอามาพัฒนาว่าตัวไหนที่ว่าจะ ใช้จ่ายตัวไหนที่ว่า จะมาใช้จ่ายทำให้ชีวิตจิตใจของเขาที่อยู่ในสวนในไร่ในสวนนะที่แบบชีวิตแบบพอเพียงของเขานะ มันแบบรู้สึกมีความภูมิใจและดีใจนักนะครับ ได้เข้าร่วมโครงการนี้ก็ผมก็ได้ทำบัญชีครัวเรือน รายรับรายจ่าย ว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ผมเอามาดูแล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองว่า <coughs> ในเนี่ยมาทำครัวเรือนในบัญชีครัวเรือนของผมเนี่ยมีรายรับรายจ่ายอย่างใดกินอย่างใดอยู่อย่างใดต้องกินอยู่อย่างใดต้องจ่ายอย่างใดผมขอขอบคุณรัฐบาล และ กระทรวงมหาดไทย และอธิบดี กรมพัฒนา ชุมชนผู้ว่าราชการจังหวัด และหน่วยงานทุกภาคส่วน ที่มา สนับสนุน คือผมเนี่ยมีวิถีชีวิต อยู่แบบพอเพียง แล้วก็มีกินมีใจ อยู่ตึงวันตึงวันเนี่ยครับ
ดีใจนะฮะมีเผอ มาลบ แต่ละยากจนเหมือนค้านในก็ข้าก็ดีใจจะปีเปิ้นมาจอยเป็นเจ้าพักเจ้าหางในข้าจมนะฮะ มีความดีใจขึ้นมากว่า รายไรก็ดีขึ้นมาอ๋อ
ผมได้เข้าร่วมกับทีมงานนะครับเพื่อที่จะเป็นคณะในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหากับครอบครัวที่ตกเกณฑ์นะครับก็มีความรู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาสัมผัส ได้มารู้ว่าความต้องการจริงๆแล้วเขาจนเพราะอะไรเราสามารถ วิเคราะห์ได้เลยว่าเรามาเข้าสัมผัส เรามารู้ว่าความจนไม่ได้เกิดจากความเกียจคร้านนะครับบางครั้งความจนนั้นเกิดจากการขาดโอกาสนะครับทำให้ผมได้มีโอกาสได้แก้ไขว่าทำอย่างไรจึงที่ให้ผู้สูงอายุหรือผู้พิการได้มีโอกาส
จังหวัดแม่ฮ่องสอนขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้โอกาสแก้ไขปัญหาความยากจนตามกระบวนงานชี้เป้าชีวิตวางแผนชีวิตบริหารจัดการชีวิตและดูแลชีวิต